ใส่ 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 แม่อุ้มบ่
มาติดมือละ สะดือบ่ทันได้หล่นเนาะ
ยัง เด็กน้อยบ่เกิน 3 คืนหล่น อันนี้ เออ เป็นขีดนะยังบ่หล่น
ใส่ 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 ไผเว้า ไผเว้า เงียบ เงียบ บ่เอา
เมื่อยอดแล้ว เมื่อยเบรกแล้ว โอ้
สู้ลูกยายนำบ่ได้ดอกไห้ อันนี้ยังได้ครึ่งเสียงเลย
ไห้ดัง
มันฮ้องขึ้นมามีสะเดิด
มันฮ้องมันเดียว